สวัสดีครับ สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วทีมงานใจเกิ้งลูกอีสานพามวลครับมาแล้วครับ ช่องใจเกิ้งลูกอีสานฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ใจเกิ้งพามาที่ตลาดนัดมือสองที่พระประแดงอาเขต ไปเราจะพาไปชมตลาดนัดมือสองพระประแดงอาเขตครับผม วันนี้วันเสาร์นะครับ ผมวันเสาร์ที่พระประแดงอาเขต มาดูได้ นี่ครับ วันนี้ฝนตกหน่อยคนจะไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับมีเสื้อผ้านะ มีของเก่าเยอะแยะเลยนะครับ ตลาดพระประแดงอาเขต นี่ครับ มีรองเท้า มีมีด นะครับ นี่บรรยากาศรอบรวม เดี๋ยวพามาดูตลาดนัดมือสองของพระประแดงอาเขตนะครับ มีเครื่องเสียงนะ มีเครื่องเสียงได้นะ นี่มีพระด้วยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย ทางนู้นแว่นตา ตา พาพี่น้องเดินดู โอ้พระพระ มีพระเครื่องนะครับ จะดูอะไรก็ดูมาส่องดูได้นะสำหรับเซียนนะครับ พระเครื่อง เซียนพระเครื่อง เยอะแยะเลย เครื่องมือการช่าง เครื่องมือการช่างครับ พวกนี้อิเล็กทรอนิกส์ นะฮะไม่ว่าจะเป็น นี่ หูฟังสายชาร์จ เครื่องมือ นี่เครื่องเสียง นี่เครื่องเสียงครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งเอาเด้อ นะครับ ตรงนี้มีเยอะครับพระเครื่องก็เยอะนะ ดูพระเครื่อง อยากส่องดูพระ สำหรับคนชอบดูพระ อันนี้สวยนะฮะ พระนะครับพระสวยๆเลย มีพรมเช็ดเท้าหม้อหุงข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหม้อหุงข้าว ถูกๆทั้งนั้นนะครับที่พระประแดง พระประแดงอาเขตนะครับตลาดนัดมือสอง มีเยอะเลยนะพาจะไปดู นี่รองเท้า เสื้อ รองเท้าครับเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเลยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้หกสิบเก้าบาท รองเท้าสวยๆหกสิบเก้าบาทนะ นี่ครับโอ้โห มีพัดลม ตรงนี้ก็มาพัดลมมีปั๊มลมปั๊มน้ำปั๊มลมพัดลม มีเสื้อผ้ามือสอง อันนี้ ของเยอะแยะมีพระ เครื่องมือการช่าง มีกรรไกร นี่ครับเราต้องมีตัวนี้ครับเราจะได้ไม่ในห่างกรรไกร <laughs> ประแจกุญแจเครื่องมือต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเสื้อผ้ามือสองนี่ ตรงนี้ตัวละยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะครับเสื้อผ้ามือสองตัวละยี่สิบบาทนะครับดูได้ดูได้นะยี่สิบบาทยี่สิบบาทนี่ครับ เสื้อผ้าฝั่งนี้ฝั่งฝั่งโน้นครับเป็น ตลาด กับข้าวนะครับนี่มีเสื้อ สามแถมหนึ่งตัวละห้าสิบสามแถมหนึ่ง ตัวละห้าสิบสามแถมหนึ่ง มีอะไรบ้างมี ของเยอะแยะเลย นะฮะแก้วน้ำ มอไซค์ไม่ขายนะของพ่อค้า รวมๆนะฮะวันนี้วันเสาร์ ฝนตกเพิ่งหยุดครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ฝากด้วยนะครับฝากกดแชร์กดกระดิ่งให้ทีมงานใจเกิร์ลอีสานด้วยครับว่าจะพาไปดูตลาดไหนอ้าวเรามาดูฝั่งนี้เดินไปต่อ ตลาดข้างในเป็นขายกับข้าวนะ อันนี้มีเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าตัวละร้อยตัวละหกสิบเก้าเยอะแยะเลยนะที่จอดรถ สถานที่จอดรถก็กว้างขวางนะมาดูได้ครับแวะมาดูได้นะ ที่ตลาดนัดมือสองพระประแดงอาเขต มีรองเท้า รองเท้าสวยๆเลยนะมาดูได้นะครับมีคอมพิวเตอร์มีเครื่องเสียง เสียงรถยนต์ มีแอมมีปลีนะ นะครับ เยอะแยะครับ <coughs> จากพี่น้องที่มาใกล้ๆตลาดนัดพระประแดงอาเขตมีกระเป๋า ไฟฉายไฟฉายซองกบครับพี่น้องครับเบิ่งครับกระเป๋า ลายต่างๆกระเป๋า สวยๆเข็มขัดสวยๆแว่นตรงแว่นตาของกิฟต์ช็อปเยอะแยะเลยนะครับมาดูกันได้ อาจจะเดินเร็วไปหน่อยนะ เดินดูเร็วหน่อยเพราะฝนจะมาแล้ว นี่แว่นตาสวยๆเลย ห้าสิบบาทเองครับท่านผู้ชม ห้าสิบบาทนะท่าน ฝั่งนู้น ตลาดพระประแดงอาเขตนะตลาดนัดด้วยมีของกินของใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตลาดมือสองมือหนึ่งก็มี มีเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆโอ้โห สนใจแบบไหนมาเลือกดูได้ครับนี่ เอาแบบไหนครับเขี่ยดูได้เลยเขี่ยดูได้เลยเยอะแยะ มีกบด้วยนี่ กบสมัยเก่าๆเลย โอ้ กบใส่ไม้ใส่มือ เยอะแยะนะ นู่นครับ เสื้อผ้า โอ้โหที่ตลาดนัดมือสองครับพระประแดงอาเขตนะครับผมวันเสาร์นะครับวันนี้ วันนี้วันเสาร์ คนอาจจะน้อยหน่อย ว่าฝนตกครับที่จอดรถเยอะแยะอ่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องใจเกิ้งลูกอีสานด้วยครับว่าคลิปหน้าจะพาไปดูตลาดไหนครับฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งขอบคุณครับวันนี้ใจเกิ้งไปแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ